ผมบอกเดี๋ยว ให้เป้มาตัดต้นไม้ออกให้หมดทุกวัน นี่แหละ
ร้านนู้นเหมือนกัน
ทีนี้ก็ต้องมานั่งไล่จับทีละร้านอีกตอนเท มีหมดนะท่อ โทรหาพี่โอบอกเลย
มันก็ซื้อ6 ชั้น พี่แขกลงมาจับ
ไปทำโรตีนะ น้ำกระเด็น มันก็ไปไม่ได้ฮะ
เราก็เทใส่กระแป๋งแล้วก็เทใส่น้ำ
ที่ไหน ที่ไหน พม่า ที่ลานคูเวต
ไข่กัน
ใครทำเตาถ่านล่ะ ไม่ใช่เด็กอะ
ไงครับ
ครับสำหรับโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ทางสมาชิกเมืองพัทยาเนี่ยได้รับการร้องเรียนจากประชาชนที่อยู่บริเวณ ริมคลองพัทยาใต้นะครับ ว่ามีบ้านเรือนนะครับที่บุกรุกนะครับบุกรุกแล้วก็เอาพื้นที่คลองเนี่ย เป็นพื้นที่ประกอบกิจการของตัวเองนะครับ ก็ได้รับการร้องเรียนมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราก็ได้ลงมาดำเนินการ แต่การดำเนินการเนี่ยก็ไปด้วยความยากลำบากมากนะครับ เราได้มีการเรียกพูดคุยกับทางผู้ประกอบการแล้วนะครับ โดยสมาชิกเมืองพัทยาเขต 4เนี่ยก็ได้มีการประสานทางผู้ประกอบการมาพูดคุยกัน แล้วก็ให้ระยะเวลาในการที่จะไม่ปล่อยน้ำเสียลงไปในคลอง แล้วก็จะขนของออกบริเวณที่อยู่ด้านหลังบ้านนะครับ ที่เป็นทางเดินเท้าที่จะให้คนเดินไประหว่างทางได้นะครับ วันนี้เราก็ได้ลงมาดูแล้ว แต่ว่าการตกลงที่จะมีการขนของออกเนี่ยก็ไม่เป็นผลอย่างที่ได้พูดคุยไว้นะครับ
เราก็ดำเนินการรื้อถอนเองแล้วจะมีดำเนินการทั้งด้านกฎหมายด้วยไหมครับ
ครับวันนี้นะครับเราได้ลงมาดูแล้วเนี่ยก็มีการฝ่าฝืนอยู่นะครับ ยังไม่มีการที่ได้พูดคุยว่าจะมีการขนของออก แล้วก็จะไม่ปล่อยน้ำเสียนะครับ ตอนนี้เราก็เลยจะต้องใช้มาตรการนะครับ ปรับทุกรายที่ปล่อยน้ำเสียลง แล้วก็ บริเวณที่มีการฝ่าฝืนในการที่เอาครัวหรือว่าที่ซักล้างเนี่ยมาวางไว้บนทางเดินเนี่ยก็จะปรับแล้วก็วันนี้เราก็จะให้เจ้าที่เนี่ยได้ดำเนินการขนออกโดยที่เราจะเป็นคนดำเนินการเอง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะปรับไปด้วยสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนนะครับ
แล้วเรื่องของถนนแนวคลองที่จะทำเป็นแนวเพื่อป้องกันการกีดขวางการลุกล้ำด้วยจะดำเนินการเมื่อไหร่
ครับแนวคลองนี้นะครับก็ได้ให้ทางสำนักช่างนะครับ ได้มาสำรวจแล้วนะครับ ว่าเราต้องการแนวเขตคลอง แล้วก็เป็นที่ฐานะของเราเนี่ยเราก็คงทำไปถึงสุดเขตของเรา แล้วก็ส่วนที่ การเป็นที่ แนวเขตการก่อสร้างเนี่ยก็จะให้ประชาชนเนี่ยกันออกไปนะครับ ก็จะต้องกันออกจากที่เราเนี่ยประมาณ 2 เมตรนะครับประกันประมาณ 2 เมตรที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็จะทำให้คลองแห่งนี้กว้างขึ้น แล้วก็เราจะได้ดำเนินการเรื่องคลองสวนน้ำใสต่อไปนะครับ เพราะว่าคลองเนี้ยถ้าเกิดเราทำได้เนี่ยก็จะเป็นทางเดินเท้าที่จะสามารถไปทะลุ Walking Street ได้ แล้วก็ไปสู่แหลมบริหายได้นะครับ จะเป็นคลองที่สวยงาม แล้วก็จะสามารถเป็นที่ ให้ประชาชนเนี่ยมาเดินพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ ก็คงต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ ค่อยๆทำไปทีละขั้นตอน แต่ตอนนี้ผู้บุกรุกเนี่ยก็คงจะต้องมีการปรับ แล้วก็เราก็จะเดินการลงไปรื้อเองนะครับ ให้ทางเมืองพัทยาเนี่ยรื้อเอง